Key Cart ทำให้การทำงานของเรารวดเร็วขึ้น ส่วนพนักงานที่เข็นรถเข็นก็จะสามารถมีเวลาพัฒนาการทำงานในส่วนที่สำคัญได้ สวัสดีครับ ผมชื่อนายอรรถพลผลเกิดนะครับ ตำแหน่ง Warehouse Material นะครับ บริษัทเราชื่อบริษัททัสเซตไฮเทคจำกัดนะครับ จะผลิตอะไหล่ฉีดพลาสติกให้กับบริษัทรถยนต์นะครับ ก่อนหน้าที่ผมจะใช้รถ Key Cart นะครับ ใช้เป็นรถเข็นนะครับ ใช้พนักงาน สี่ถึงห้า คนนะครับ เข็นทั้งวันนะครับ ก็คือมันจะเสียเวลามากเลยครับ และให้เกิดอาการเมื่อยล้าต่อพนักงานที่มาเข็นครับ แล้วก็พนักงานก็จะไม่มีเวลาเคลียร์งาน Material ตาม process ของเขานั้นๆนะ รถ Key Cart ทำงานในส่วนของ Warehouse Material Freezer และ Warehouse Finished Goods ซึ่งเป็นการขนย้ายสินค้าแบบซ้ำๆหลายๆรอบ โดยรถ Key Cart ทำให้การทำงานของเรารวดเร็วขึ้น ส่วนพนักงานที่เข็นรถเข็นก็จะสามารถมีเวลาพัฒนาการทำงานในส่วนที่สำคัญได้
สวัสดีครับ ผมนายพลรงชัยนนทภานะครับ จากบริษัท Toyota Tsusho Forklift ครับ ในตำแหน่ง Sales Engineer นะครับสำหรับบริษัท Toyota Tsusho เองก็ได้มีการเข้ามาในส่วนของการนำเสนอ Kaizen Idea ให้กับลูกค้า โดยใช้รถ Key Cart เข้ามามีส่วนในการแก้ไขปัญหา process ที่ลูกค้าต้องการที่จะ improvement ครับ
สำหรับความประทับใจเกี่ยวกับการบริการของ Toyota คือทางเจ้าหน้าที่ Toyota เข้ามาแนะนำวิธีการใช้งาน โดยใช้โปรแกรม Excel ในการควบคุมและป้อนคำสั่งให้กับตัวรถ Key Cart อย่างง่ายดาย